เสียงดีไหม ไม่ดีเหรอ ถ้าคนอ่านเสียงไม่ดีทำใจแต่งเหมือนกันแหละ จะแต่งเหมือนกันแหละแต่งเครื่องไม่ดี
เราเรียนด้วยเวลา โอเคความเรียนตรงนี้
ถึงไหน
قاتل الذي.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق. Perang oleh kamu hai muslimin, พวกเจ้าจงรบ จงทำศึกเฮมุสลิมีน akan segala mereka yang tidak beriman dengan Allah กับทั้งหมดผู้ที่ไม่ศรัทธากับอัลลอฮ์ dan tiada dengan hari kiamat และไม่ศรัทธากับวันอาคิเราะห์ Dan tiada mengharam mereka itu barang yang telah mengharam oleh Allah และพวกเขาไม่ฮาราม นะ กับสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาฮาราม สิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาห้ามพวกเขานั้น ไม่หยุดนะ ไม่ฮารามไม่หยุด ทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาห้าม นะ dan Rasulnya และสิ่งที่รอซูลฮารามพวกเขาก็ไม่ฮารามพวกเขาก็ไม่ห้ามไม่หยุด Dan tiada beragama mereka itu akan agama yang sebenar และไม่ได้นับถือและพวกนั้นไม่นับถือศาสนา akan agama yang sebenar กับศาสนาที่ถูกต้อง Iaitu agama yang sebenar ni agama Islam คือศาสนาอิสลาม นะอัลลอฮฺตะอาลาใช้ให้ทำศึก นะกับพวกที่มาอีมันกับอัลลอฮ์ มาอีมันกับวันอาคิเราะห์ และก็ไม่ยอม ไม่ยอมละ ไม่ยอมหยุด สิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาห้าม และสิ่งที่รอซูลห้าม และไม่นับถือ ศาสนาที่ถูกต้อง นั่นคือศาสนาอิสลาม มินัลลซีนะอูตุลกิตาบ daripada segala mereka yang diberi mereka itu akan kitab จากทั้งหมดผู้ที่ว่า เขาได้ให้กับพวกเขานั้นกับกิตับ อัลลอฮฺตะอาลาจะให้รบ นะกับผู้ที่อัลลอฮฺตะอาลาให้กิตับ ใครล่ะยะฮูดีนาซอรอพวกยะฮูดีพวกนาซอรอ ฮัตตายุอตุลจิซยะ อัยยะดิมวะฮุมซอกิรูน hingga bayar mereka itu akan jizyah รบเดียวนี่ทำศึกเดียวจนกระทั่งพวกนั้นได้เสียจิซยะห์เสียภาษี Dengan tangan sendiri, dengan tangan sendiri ด้วยมือของเขาเอง ให้พวกเขาเสียภาษีด้วยมือของเขาเอง dan mereka itu hina และพวกนั้นนั้น hina เลว di bawah hukum Islam อยู่ภายใต้ ฮุกุมกฎหมายของอิสลาม นะแรงว่าให้ทำศึกจนกระทั่งพวกนั้นยอมเสีย ยิซยะห์ เสียภาษีต่างดาว นะให้กับพญาอิสลาม นั่นแหละต่อว่า ไม่ต้องทำศึก นะ Kisah Uzair Isa anak Allah. Kisah Uzair ประวัติอุเซรและอีซา เป็นลูกอัลลอฮ์พันคือ ที่เขาว่าลูกอัลลอฮ์นี่ ประวัติอยู่คือ وقالت اليهود عزير ابن الله อุซัยรุนตันแมนพวกคำสภาษาอิบนู จะให้เกิดนู่นเอียดขึ้นมาอาซีซูนิบ อาซีซูนิบนุลลอฮ์ นะ Berkata Yahudi กล่าวว่าอุซัยร anak Allah อุซัยรนี่คือลูกอัลลอฮ์นะ Kata Kalbi กล่าว tatkala perang Bukhtanasar Baitul Maqdis ตอนที่ทำศึกบุคตานัสซอรที่บัยตุลมักดิส Dibunuh segala yang hafaz Taurat เขาได้ฆ่าบรรดาผู้ที่จำเตาราต Melainkan Uzair ยกเว้นอุซัยรดอกไม่ถูกฆ่าอุซัยรจำเตาราตเหมือนกันแต่คนอื่นจากอุซัยรถูกฆ่าหมด นะ Sebab ia kecil เพราะว่าอุซัยรนั้นเล็กอยู่เลยไม่ถูกฆ่า Maka tatkala balik Uzair ke Baitul Maqdis ดังนั้นในลักษณะที่อุซัยรนั้นได้กลับไปยังบัยตุลมักดิส นะ Dimati akan dia 100 tahun เขาได้ให้อุซัยรตายถึง100 ปี Telah dulu pada suratil Baqarah คือได้ปนมาก่อนแล้วในสุเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ Kemudian dihidup akan dia หลังจากนั้นก็ให้เป็นลบอุซัยร ตายไป100 ปีเลย ถึงก็ให้เป็นลบ Cuba baca Taurat นะลองอ่านเตาราต Maka baca ia เลยอุซัยรอ่าน Dan disurat daripada dadanya และเขาได้บันทึกจากอกคือจากความจำของอุซัยร Kemudian seorang laki-laki kata bapakku cerita daripada tok aku เลยมีผู้ชายคนหนึ่ง นะ นะ คือหลังจากนั้นมีคนชายคนหนึ่งกาโตได้กล่าวว่า bapakku cerita พ่อของฉันนั้นได้บอก ได้เล่า พ่อนั้น daripada tok aku เอามาจากโต๊ะของฉัน เอามาจากตัวชาย พ่อของฉันนั่นเอามาจากตัวชายของฉัน Bahawa Taurat dibubuh dalam Tampaian นะพ่อของฉันได้เล่าว่า กิตาบเตาราตเดียวเขาใส่ในโอ่ง Di dalam tampaian besar เขาใส่ในโอ่งใหญ่ Ditanam pada perdu pokok kurma เขาได้ฝังในโคนของต้นตะมาด เอากิตาบเตาราตใส่ในโอ่งใหญ่ แล้วเอาโอ่งใหญ่เนี่ยพาไปฝังที่ต้นของ ต้นตะมาดไหมนะ โคนของต้นตะมาด Maka pergi korek dibawa keluar dipelaga dengan Taurat Uzair. Nah, maka pergi korek le kadai ไปขุด ที่ไปขุดบา dibawa keluar พาออกมานะ dipelaga dengan Taurat Uzair เอามาสอบ เอามาชนกันกับ Taurat Uzair Tiada bersalahan satu huruf จะไม่ผิดกันเลย สักฮุรุฟคือจะเหมือนกันลงกันหมดเลยสักฮุรุฟก็ไม่ผิดกัน เตาราตที่เขาพบที่เขาฟังกับเตาราตที่อุซัยรจำ Maka kata Bani Israel เลยพวกบันิอิสราเอลกล่าวว่าอัลลอฮฺตะอาลา tiada lontar Taurat pada hati Uzair. อัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้ทิ้งเตาราต ในหัวใจของอุซัยร Melainkan kerana ia anaknya. อัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้ทิ้งเตาราตในใจของอุซัยรเพื่อให้อุซัยรจำนะ ทำไมล่ะ ถึงอัลลอฮฺตะอาลาให้อุซัยรจำนะ Melainkan kerana ia anaknya ยกเว้นอุซัยรต้องเป็นลูกอัลลอฮ์มันว่า เพราะว่าคนอื่นไม่แค่จำอุซัยรคนเดียวจำอุซัยรเป็นลูกอัลลอฮ์เนี่ยมันจำ นะ Maka mendusta Allah akan Yahudi. เลยอัลลอฮฺตะอาลากล่าวว่ายะฮูดีกล่าวปนั้นไม่ถูก กล่าวว่าอุซัยรลูกอัลลอฮ์นั้นนะไม่ถูกเลยปนั้นที่หก Wa qalatin nasara al-masih ibnullah. Dan kata Nasara และพวก Nasara กล่าวว่าอีซา anak Allah อีซาลูกของอัลลอฮ์พวกคริสต์ว่า อีซาลูกของอัลลอฮ์ Adalah Nasara 81 tahun atas agama yang sebenar. ยังและพวก Nasara พวกคริสต์เดี๋ยวนี้81 tahun 81 ปี atas agama yang sebenar อยู่ในศาสนาที่ถูกต้อง อยู่ในศาสนาที่ถูกต้องอยู่ 81 ปี Sembahyang kepada kiblat Sembahyang ผันไปทางกิบลัต dan puasa Ramadan และก็บวชเดือนรอมฎอน Hingga jadi peperangan dengan Yahudi จนกระทั่งว่าเกิดการทำศึกกับพวกยะฮูดี นะพวกคริสต์ นะ ได้ทำศึกกับพวกยิวพวกยะฮูดี Dan adalah pada Yahudi และก็ยังและในพวกยะฮูดีนั้น seorang panglima มี แม่ทัพคนหนึ่ง Perang panglima perang คือมีหัวหน้ารบหรือว่าแม่ทัพคนหนึ่ง Nama Bulus ชื่อว่าบูลุส Bunuh jemaah daripada sahabat Isa. บูลุสเดียวนี่ได้ฆ่า นะคณะหนึ่ง จากซอฮาบะห์ของนบีอีสาอะลัยฮิสสลาม Maka kata Bulus เลยบูลุสกล่าว bagi Yahudi คือกล่าวกับพวกยะฮูดี Jika ada yang sebenar serta Isa ถ้าหากว่ามีผู้ที่ถูกต้องพร้อมกับอีสามันว่า Maka sungguh jadi kafir kita banyak rugi มันว่าแน่นอนพวกเราน่ะเป็นกาเฟรมันว่า ถ้าหากว่า นะ อะไรล่ะ ถ้าว่าความจริงเรื่องเดียวพร้อมกับอีสานะ ยังผู้ที่ว่าถูกต้องยังผู้ที่ถูกต้องพร้อมกับนบีอีสานะ จากนั้นแต่จริงนั้นมันว่าพวกเราเป็นกาเฟร นะบูลุสว่า Jadi kafir kita banyak rugi เนี่ย ขาดทุนมากเลยว่า ถ้าหากว่า ยังคน ถูกต้อง พร้อมกับนบีอีสานั้น อันว่าพวกเรานั้นต้องเป็นกาเฟร และก็ ขาดทุนมากเลย Jika kita masuk neraka ถ้าหากว่าเราเข้านรกมันว่า dan Nasara masuk syurga และพวกคริสต์อย่างเดียวนี้เข้าสวรรค์ Maka aku hendak helah menyesat mereka itu ดังนั้น บูลุสว่าฉันต้องการวางแผน hendak helah คือต้องการวางแผนหล่อลวง Menyesat mereka itu ทำให้พวกนั้นหลง Hingga masuk syurga semacam kita นะจนกระทั่งว่า ได้เข้าสวรรค์เหมือนอย่างกับเรา Kemudian ia sembelih kuda perangnya. หลังจากนั้นบูลุสก็ได้สละม้าศึกของมัน Dan menzahir taubat และก็มันแสดงออกว่าได้ตอบัต Dan menyesal และก็เสียใจโศกเศร้าเสียใจ Pergi kepada Nasara ไปยังพวกยิ Bulus ไปยังพวกยิว Maka kata mereka itu เลยพวกยิว พวกคริสต์นัสรอน Maka kata mereka itu เลยพวกนัสรอพวกคริสต์กล่าวว่า Siapa engkau คุณเป็นใครล่ะ Jawab ia Bulus ตอบว่า Aku seteru kamu Bulus ฉันคือศัตรูของพวกเจ้าชื่อว่าบูลุส Disuruh aku kepada langit เขาได้เรียกร้อง Disuruh aku kepada langit นะในชั้นฟ้ามันว่าเขาเรียกร้องฉันในชั้นฟ้า นะ Engkau tidak boleh taubat hingga masuk Nasara นะนัสรณี นะเจ้านั้นจะตอบัตไม่ได้จนกระทั่งเข้าไปในศาสนาของพวกคริสต์ นะบูลุสว่า คือเขาได้เรียกฉัน ในชั้นฟ้าคือได้ยินเสียงเรียกมาจากชั้นฟ้าเลยฮะ ว่าเจ้านั้น จะตอบัตไม่ได้จนกระทั่งว่าเจ้า เข้าไปในศาสนาของนัสรณีเข้าไปในศาสนาของคริสเตียน Maka aku sudah taubat aku เลยฉันนี่บุรุษว่าฉันได้ตอบัตแล้ว Aku hendak masuk Nasara ฉันต้องการจะเข้า คริสต์นะ Nasara tempat ibadat Nasara. Maka beri masuk mereka itu มันต้องการจะเข้ามาที่อิบาดัตของพวกคริสต์บุรุษ Maka beri masuk mereka itu agama Nasara เลยพวกนั้นก็ ยอมให้เข้า ศาสนาคริสต์ Dan masuk dalam kanisah และยอมให้เข้าไปใน กานิซะห์คือที่ทำอิบาดัตของพวกนัสรอน Setahun ยอมให้เข้าไปใน กานิซะห์เรียกว่าโบสถ์ Setahun ปีหนึ่ง Hingga belajar Injil จนกระทั่งมันได้เรียนกิตาบอินญิล เรียนปีหนึ่งเรียนกิตาบอินญิล Kemudian keluar ia katanya หลังจากนั้นบูลุสก็ได้ออกมาถึงกล่าวว่า Disuruh aku bahawa Allah Ta'ala telah terima taubat engkau นะเขาได้เรียกฉันบอกกับฉันว่า แต่จริงอัลลอฮฺตะอาลานั้นได้รับตอบัต ของเจ้า นะมีผู้แรงนะว่าอัลลอฮฺตะอาลาได้รับตอบัตของบูลุส Kemudian ajar ia tiga orang lelaki หลังจากนั้นบูลุสก็ได้สอนคนชาย3คน Diajar Nustur bahawa Isa dan Maryam dan Allah Tuhan tiga-tiga. Nah, Bulus ได้สอน Nustur ว่าอีซา มารยามและก็อัลลอฮ์ทั้งสามนั้นเป็น Tuhan มันว่าTuhan tiga-tiga. Dan ajar Yakub และก็บูลุสสอนยาโกบ bahwa Isa Ibnullah นะสอนว่าอีซาเด็กเดียวคือลูกของอัลลอฮ์ Dan ajar Malkan และบูลุสได้สอนมันกัน bahwa Isa Allah ว่าอีซาคืออัลลอฮ์และอีซากับอัลลอฮ์คนนั้นคนเดียวกัน Tiada permulaan ไม่มีที่แรก dan kesudahan ไม่มีที่สิ้นสุด Disuruh seorang kepada Baitul Maqdis คือได้ชายคนคนหนึ่งให้ไปที่ Baitul Maqdis Dan seorang kepada Rom และชายคนหนึ่งเล่าให้ไปที่เมืองโรม Dan seorang kepada tempat lain และก็คนหนึ่งเล่าให้ไปที่อื่น อื่นจาก Baitul Maqdis อื่นจากโรม Maka Bulus masuk tempat kurban เลยบูลุสมันเข้าไปในสถานที่ทำกุรบาน Sembelih dirinya ฆ่าตัวเอง Nah, inilah sebab boleh Nasara kata Isa anak Allah. นี่แหละสาเหตุที่พวกคริสต์นะกล่าวว่าอีซาคือลูกของ Allah ไหนล่ะมาจากบูลุส Maha suci Allah daripada anak. Allah Ta'ala จึงที่เกลียงจากโลก dan bapa เกลียงจากปอ โลกหมายปอขมาย ที่พวกคริสต์ที่กล่าวว่าอีซาคือลูกของ Allah นั้นมันได้มาจากบูลุส นะ Dan syirik และ Allah Ta'ala เกลียงจากชิริก Zalika qawluhum bi afwahihim yudahi'una qawla allazina kafaru min qabl. Zalika qawluhum bi afwahihim wallahu a'lam. อันนี้แหละนี่มา เป็นว่า เจ้าเสือกไม่อะไรต่ออะไรเนาะแต่จริงนั่นแหละว่า ศาสนา ของยะฮูดี นะสมัยนบีมูซา นั่นคือศาสนาที่ถูกต้องนั่นแหละ ศาสนาคริสต์ในสมัยนบีอีซาศาสนาถูกต้องนั่นแหละ แต่มันเจ้าภาพจนกระทั่งว่าอัลลอฮฺตะอาลายังโลก <laughs> เนาะ ว่าอีซาคืออัลลอฮ์มังอะไรมังเจ้าเปลี่ยนแปลงหมด
พาเวจนศูนย์
แต่ป้าเวจนศูนย์ ที่นั่น กุรอานก็เราเลยกุรอาน นั้นไม่เปลี่ยนแปลงกุรอานนะ เพราะว่ากุรอานเรื่องเดียวนี้อัลลอฮฺตะอาลารักษา กุรอานอัลลอฮฺตะอาลารักษาแต่ว่ากิตาบอื่นนั้นเปลี่ยนแปลงซะเลย อันนี้แหละทีนี้มันบอกสาเหตุ ที่พวกนั้นนั้นได้ว่า พวกนั้นได้ว่าอะไรล่ะ อีซา นะคือลูกอัลลอฮ์มั่ง อีซาคืออัลลอฮ์มั่ง สยิมรยามเมียอัลลอฮ์มั่งนี่ละมา นะ อัลลอฮุอาลัม شيء لله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى وبارك وتعالى. بسم الله الرحمن اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعمل لا ينفع والآخرة. اللهم زدنا علما وفهما. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله. เราเรียนอัลกุรอานเดี๋ยวนี้เราจะได้รู้ประวัติของพวกนั้นเหมือนกัน